สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาติดตาม ดูการน้องหมานะครับ น้องหมาจร ชื่อน้ำตาล แม่น้ำตาลนะครับ เขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกสาวสองตัว ที่หลงเหลือและยังมีชีวิตอยู่ แต่ตอนนี้อาการของน้องน้ำตาลนั้น มีสภาวะที่เดินวนตัวเอง แล้วก็มองไม่ค่อยจะเห็นอยู่ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็มอง มองไม่เห็นเลย อีกข้างหนึ่งก็พอได้อยู่ ชีวิตน้องนั้นน่าสงสารมากครับ ตอนนี้ผมกับแฟนก็พากันดูแลรักษาอย่างเต็มที่ เท่าที่พวกผมจะดูแลได้ ตามที่กำลังทรัพย์จะดูแลไว้ ก็พากันซื้อยงซื้อยารักษาน้อง ดีขึ้น พอเห็นอาการน้องดีขึ้นตามลำดับแล้วผมก็ดีใจมาก อันนี้เจ้าดำนะ เจ้าดำก็เป็นเพื่อนกับเจ้าน้ำตาลอีกทีนะครับ ไม่ใช่ลูกนะ นี่ครับสองตัวนี้คือน้องจุดและน้องขาวนะ คือลูกของน้ำตาลเอง ใช่ น้องสองตัวนี้น่ารักมาก ขี้อ้อน เก่งน่าเอ็นดู นี่ครับภาพนี้คือวิดีโอนี้คือน่ารักมาก กินทั้งสามแม่ลูกเลยครับ นี่คือแม่น้ำตาลกินก่อนตามด้วยขาว และสุดท้ายก็เป็นน้องจุดนะครับ น้องจุดนั่นเองที่เป็นตัวน่ารักมากๆ น้องขาวก็เช่นกัน น้องน้ำตาลก็เช่นกัน แม่ของลูกนะ คือเขาน่ารักทั้งหมดนั่นแหละครับ ผมให้น้องกินทุกวันนะครับ ทั้งเช้าทั้งเย็น ตอนนี้ก็เป็นตอนค่ำหน่อย เพราะผมเพิ่งว่าง ก็เลยมาให้น้องค่ำ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นอาการล่าสุดของน้องนะครับ เริ่มดีขึ้นตามลำดับ ของน้องน้ำตาล หน้าตาเริ่มกลับมาสดใสไม่ผอมไม่โซเหมือนเดิมแล้วครับ ผมเห็นแล้วผมก็ปลื้มปิติยินดีมาก ดีใจมากๆที่น้องกลับมาดีขึ้น อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีครับ มีแน่ๆ นี่ก็น้องขาวนะครับ น้องน่ารักมากมาก เป็นขี้อาย ไม่กล้าให้จับเท่าไหร่ครับผม ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้